นี่ครับพี่น้อง โอ้น้ำมาทางขาด เดี๋ยวรอเสียเจครับผมเสียเจกำลังรถไถมา เดี๋ยวถามเสียสุภาพก่อนเนาะว่าเทไหนเนาะ ไหนเสียเทไหนครับ
ฮะ
เทตรงไหนครับ
เดี๋ยวตรงนี้นะครับไล่มาเลย
อ๋อไล่มาเลยนะครับผมอ๋อท่อขาดเนาะ ทางขาดทางขาดโอ้พี่น้อง
เราไม่ได้มาช่วยพี่น้องนะครับเรามารับจ้างวิ่ง
<laughs> เสียสุภาพ ไว้น้ำมาแรงครับพี่น้องเนาะ ทางขาดเลย ดู
พวกเสวอพวกยาวไงมันไปตันท่อ มันไม่ออก
ครับ
อันแต่ว่านอกบ้านเนี่ยหนาวมันไม่ได้หรอก
เอาถุงคลุมไว้กันไหนบ้างครับ
หัวนักๆไอ้เวลาเราวิ่งหัว
อ๋อ
นารถหวยรถอะไรก็จะเนาะ
ครับ
กว่าจะได้ทำ
แม่น
เวลาหลายวันต่อ เขาจะลื้อทำใหม่หมด
ครับ
ทำไม ที่ดิน บ้านเกี่ยวไปยังทำบ้านนั่นก็ให้ถามให้ตรงบ้านยายนี่นั่นแหละอย่างนี้สองรถ สองรถนั่นแหละ
พอดีป้าเสียครับเสียไปไหนครับผม
จะไปเลขขวดข้าวค่ะ
เสียคนเขาเนาะเสียชาติครับผมนะแก <laughs> แกจุ๊บหล่อ ครับผมครับผมได้อยู่ครับผมครับผมครับครับ ครับพี่น้องลงมือแล้วเนาะ แล้วดำนี่ก่อนครับผมปูทางไปเลย เดี๋ยวเสียสุภาพเรากำลัง ไปขับรถ เอ๊ะ เอามาเอามา เอามาเอามา เอกเอก อ่ะ เฮ้ย ฮะ เอาตัวครับ